สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านกำลังติดตามรับฟังอยู่นี้คือรายการแสงเทียนเสียงธรรม ดำเนินรายการโดยดิฉันเพ็ญศรีอินททัต ออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์ วัดธรรมมงคลสุขุมวิทกรุงเทพวันนี้ขอนำเสนอท่านผู้ฟังด้วยเรื่อง พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์พาเที่ยวเมืองนรก ชีวิตความผูกพันบารมีพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งนอกจากสถานีวิทยุ FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้แล้ว ดิฉันได้ขออนุญาตคณะผู้จัดทำขอนำออกอากาศเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทาน ทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาทั้งในกรุงเทพและวิทยุท้องถิ่นอีก101รายการทั่วทุกภาคของประเทศ ดิฉันขออนุโมทนาในกุศลจิตของผู้จัดทำไว้ณโอกาสนี้ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟัง พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์พาเที่ยวเมืองนรกค่ะ องค์การพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ ลูกแต่งหนังสือพาเที่ยวเมืองนรก หลังจากพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์นำลูกไปเยี่ยมชมนรกขุมต่างๆเพื่อการเผยแพร่ออกไปสู่สายตาชาวโลกเป็นการโปรดสัตว์ที่จะให้ประโยชน์ต่อชีวิตทั้งหลาย ทุกวันนี้มนุษย์ไม่มีพุทธจิต ไม่คำนึงถึงบาปและบุญมีแต่กลั่นแกล้งทารุณกรรม ฆ่าฟันมนุษย์และสัตว์ร่วมโลกด้วยกัน ประพฤติตนไม่อยู่ในศีลธรรม ไม่คิดว่ามนุษย์และสัตว์ก็เป็นจิตเดียวกัน มาจากแม่เดียวกัน ถือกำเนิดดั้งจากจิตวิญญาณเดียวกัน ผิดกันแต่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกเพราะมีบุญจึงเกิดเป็นคน เพราะทำบาปจึงเกิดเป็นสัตว์ แล้วแบบนี้มนุษย์จะแข่งแย่งชิงดีเข็นฆ่ากันทำไม ขอให้ละทิ้งความโหดร้ายความโลภโมโทสันออกไป อย่าหลงไหลอยู่ในกิเลส วนเวียนอยู่ในทะเลทุกข์ต่อไปอีกเลย ขอให้อยู่ร่วมกันอย่างปลองดอง ผาสุก สันติ จิตใจจะได้สบายมีแต่ความสุข ละเว้นจากความอิจฉาริษยาเอารัดเอาเปรียบ คาดมาดร้ายต่อกัน มีแต่ความปรารถนาดีคอยช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน แบบนี้ไม่ดีกว่าหรือ ขอให้มนุษย์มีดวงจิตของโพธิสัตว์ มีจิตเมตตาการุณต่อคนและสัตว์ ทุกชีวิตคอยเอื้ออาทรต่อกันหมดนี้ จะทำให้ทุกคนบรรลุสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ โลกนี้ก็จะกลายเป็นแดนสวรรค์ของมนุษย์และสัตว์ร่วมโลกทั้งหลาย แม่ขอให้ทุกคนจงอยู่บนเส้นทางสร้างบุญกุศล เป็นหนทางกลับสู่สวรรค์ด้วยกันทุกๆคน ส่วนตัวลูกเองก็มีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตา และซื่อสัตย์สุจริต ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี ขอความดีของลูกเป็นตัวอย่างที่ดีของคนทั่วไป หนังสือพาเที่ยวเมืองนรกลำบากลูกในการเขียนอย่างมาก เพราะไม่ใช่ได้มาง่ายๆนัก ต้องอาศัยบุญเก่าของลูกจึงสามารถแต่งหนังสือนี้ขึ้นมาได้ การที่ลูกเผยแพร่ความเป็นไปในนรกภูมิ ตามพระประสงค์ขององค์ตีจังอ้วงศักดิ์และองค์ท้าวพญายมราช ครั้งนี้นับเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งนัก สวรรค์สะเทือน สามโลกต่างก็อนุโมทนา ลูกได้รักษาสัจจะทำตามสัญญาที่รับปากกับองค์ตีจางอ้วงปักไว้ ตอนนี้หนังสือพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ พาเที่ยวเมืองนรก ก็ได้เรียบเรียงเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว แม่ขอให้ลูกและครอบครัวมีความสุขปราศจากทุกโศก และเป็นหนทางกลับสู่สวรรค์เดิมที่ลูกมา แม่ขออวยพร 17 กุมภาพันธ์ 2553 สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงคำปรารภ ซีดีชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแผ่พระบารมีของ พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ และพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม ให้มนุษย์เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ละชั่วกลัวบาป ความมีอยู่จริงของนรกภูมิ การลงโทษลงทัณฑ์ในเมืองนรก การโปรดสัตว์ของพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์ สอดแทรกเนื้อหาธรรม และวิธีสร้างบุญให้ถูกต้อง เลือกเชื่อในสิ่งที่เป็นจริง ไม่เป็นเหยื่อแห่งความหลง เข้างมงายเสียเวลาศรัทธาเสียเงิน วัตถุประสงค์ของการจัดทำซีดีชุดนี้เพื่อแจกเป็นธรรมทานมอบให้ตามวัด สถานปฏิบัติธรรม ห้องสมุดทั่วประเทศ และผู้ที่สนใจทั่วไป สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านกำลังติดตามรับฟังอยู่นี้คือรายการแสงเทียนเสียงธรรม ดำเนินรายการโดยดิฉันเพ็ญศรีอินททัต ออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์ วัดธรรมมงคลสุขุมวิทกรุงเทพวันนี้ขอนำเสนอท่านผู้ฟังด้วยเรื่อง พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์พาเที่ยวเมืองนรก ชีวิตความผูกพันบารมีพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งนอกจากสถานีวิทยุ FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้แล้ว ดิฉันได้ขออนุญาตคณะผู้จัดทำขอนำออกอากาศเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทาน ทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาทั้งในกรุงเทพและวิทยุท้องถิ่นอีก101รายการทั่วทุกภาคของประเทศ ดิฉันขออนุโมทนาในกุศลจิตของผู้จัดทำไว้ณโอกาสนี้ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟัง พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์พาเที่ยวเมืองนรกค่ะ